สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีเคเซลนำเกลวังชุกแห่งภูฏานทรงมีพระราชดำรัสผ่านสื่อสังคมออนไลน์ว่าสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งราชอาณาจักรภูฏานพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์และประชาชนขอร่วมแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งต่อรัฐบาลและประชาชนชาวไทยหลังจากทราบข่าวการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเปี่ยมด้วยเมตตาพระวิริยะอุตสาหะทรงอุทิศพระวรกายและพระราชหฤทัยแน่วแน่ในการทรงงานเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประสบกนิกรและทรงอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมอันงดงามของชาติไทยซึ่งพระองค์จะทรงดำรงอยู่ในความทรงจำของปวงชนทั่วโลกด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและความรักอย่างลึกซึ้ง สมาชิกราชวงศ์ภูฏานพร้อมเจ้าหน้าที่รัฐบาลระดับสูงสมาชิกคณะทูตานุทูตและพลเมืองชาวไทยในภูฏานได้ร่วมกันจุดเทียนเพื่อแสดงความอาลัย ในโพสต์ยังกล่าวยังระบุด้วยว่า ภูฏานและไทยมีสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นด้วยมิตรภาพและไมตรีจิตซึ่งได้รับการเสริมสร้างความผูกพันอันลึกซึ้งระหว่างพระราชวงศ์ทั้งสองประเทศ
ขณะที่ผู้นำหลายชาติรวมถึงประธานาธิบดีปากีสถานสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และฟิลิปปินส์ร่วมแสดงความอาลัยต่อการสวรรคตของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเช่นกัน โดยประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ของฟิลิปปินส์ระบุด้วยว่าพระมหากรุณาธิคุณพระบารมีและพระเมตตาอันอบอุ่นของพระองค์สร้างความประทับใจให้ผู้คนมากมายรวมถึงชาวฟิลิปปินส์ด้วยมิตรภาพอันใกล้ชิดของพระองค์ที่มีต่อฟิลิปปินส์และจิตวิญญาณแห่งความเมตตาอันแท้จริงของพระองค์เป็นแหล่งกำลังใจและแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคนเสมอมา
ด้านฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาในนามของรัฐบาลกัมพูชาและประชาชนชาวกัมพูชาได้ส่งหนังสือถึงนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีแสดงความอาลัยต่อการสวรรคตของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมทั้งเฉลิมพระเกียรติในฐานะที่ทรงอุทิศพระวรกายเพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมงานหัตถกรรมรวมถึงวัฒนธรรมไทยซึ่งจะเป็นมรดกอันทรงคุณค่าที่จะสืบทอดแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังต่อไป
ขณะที่สถานเอกอัครราชทูตของประเทศต่างๆประจำประเทศไทยออกแถลงการร่วมแสดงความอาลัยหลังทราบข่าวสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคตโดยสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐโพสต์ข้อความว่าขอแสดงความอาลัยร่วมกับประชาชนชาวไทยต่อการสวรรคตของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขณะที่สถานทูตจีนประจำประเทศไทยระบุด้วยว่าสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นมหามิตรที่ยิ่งใหญ่ของประชาชนชาวจีนและเป็นที่รักและเคารพยิ่งของปวงชนชาวไทย
ด้านองค์การสหประชาชาติออกแถลงการณ์ว่าองค์การสหประชาชาติในประเทศไทยขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตถวายความห่วงใยแด่พระบรมวงศานุวงศ์และขอแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงเป็นที่เคารพรักยิ่งของปวงชนชาวไทย สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อยในด้านสวัสดิการสังคมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการสืบสานงานหัตถศิลป์ไทยอีกทั้งยังทรงมีพระราชหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตาพระราชปณิธานในการยกระดับคุณภาพชีวิตของสตรีชุมชนชนบทผู้เปราะบางและยังคงเป็นแรงบันดาลใจสืบให้ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศสหประชาชาติขอร่วมอยู่เคียงข้างประเทศไทยในช่วงเวลาอันโศกเศร้านี้